เขาบอกให้ไปหา อะไรวะ ไปหาบ้านที่เขาติดประกาศอะ แล้วก็โทรไปถามเขาว่าเขามีนายหน้าหรือยัง
มีเพื่อนเล่น <laughs> เพื่อนด้วย เออเพื่อนเพื่อนไม่ใช่เพี้ยน เพื่อนค่ะ ให้เพื่อนเล่นก่อน หนูก็ไปเล่นบอลหนูไปเล่นบอล
เล่นด้วย
เล่นด้วย
ไก่ไก่ เอวาให้เพื่อนจับบ้างดี
เอวาให้เพื่อนจับ ให้เพื่อนเล่นก่อน อ่ะกินหนมก่อนเร็วๆกินหนมก่อนเร็วๆอ่ะกินหนมเร็วๆเอวากินหนมเร็ว อันเนี้ยกินหนมเร็ว อ่ะเอวาอ่ะเอวาอ่ะกินหนมเอออยู่ด้วยกันก็กิน อย่าทะเลาะกันนะโตขึ้นนะ รู้เปล่า ไหนไหนไก่กุ๊กกุ๊กไก่อะไหนไก่อยู่ไหนคะ ไหนคะอ้าวหมุนใหญ่เลยไหนไก่ อันเนี้ยไก่อยู่ไหน พูดแบบโอ้ยโอ้ยผีเสื้อ
อุ้ยผีเสื้อ
เนี่ยผีเสื้อมันน่ารักนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอวาดูผีเสื้อลูกหุ่น
ไอ้นั่นอะไอ้
ข้างล่าง
อะไรนะเขาเรียกไอ้อาเนียพูดออกภาษาอีสาน เราก็ไม่ได้สอนให้มันพูดขนาดนั้นนะ
อืม
เสีย เสีย อะเสือมันต้องเรียกจริงๆมันต้องเรียกเสือใช่ไหมมันเสีย
เรียก เสีย อืม
<laughs> ถามไป
เอวาพูดได้สองคำติดกันแล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้เก่งจัง นั่งเอวายัง ได้ไม่กี่คำ
เอวาเรียกเอวาดิ เรียกเอวาหน่อยค่ะ เร็วค่ะ หุ่นดูเพื่อนเล่นแล้วเออนั่งเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนค่ะเพื่อน เอวา เอามีเพื่อนเล่นก็จะเล่นนานเนาะอุ้ย อุ้ย อ้าว <laughs> ตัวเท่าอ่ะ เก้าอี้ตัวเดียวเปลี่ยนกันนั่ง เอาเดี๋ยวหงายท้องนั่นน่ะ
ไก่โอไก่โอไก่โอ